นายคิดว่าร้านนี้ขายแต่จอยสติ๊กนั่นเหรอ นายคิดผิดแล้ว เรามี gaming gear จากแบรนด์ดังๆชั้นนำมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Razer ที่เรียกได้ว่าเจ๋งทั้งดีไซน์และการใช้งาน ถ้านึกถึงเรื่องเมาส์เกมเมอร์อย่างเราก็จะต้องนึกถึง Zowie ตอนนั้นยังไม่พอคีย์บอร์ดคุณภาพราคานางงามก็ยังมีอีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็น Signo ที่ปุ่มกดสัมผัสนุ่มได้อารมณ์ หรือทั้ง Ogre คีย์บอร์ดที่มีไฟเลดแวบมันกับดิสโก้โกโก้ และยังมี gaming gear อื่นอีกมากมายที่พวกนายไม่ควรจะพลาดนะ เข้าไปดูสิรออะไร ดับเบิลยู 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 ดอท จอยสติ๊กไทย ดอท คอม
โอเคครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านฮะ ก็มาถึง The Walking Dead Season สอง นะครับ part ที่ แปด แล้วนะฮะ ตอนที่แล้วเนี่ย Walter นะครับ รู้แล้วว่ามีดเนี่ย มันได้มาได้ยังไงนะครับ ทำไงดีครับ Clementine เอา Walter เรียกไปก่อนแล้วกัน
Walter?
มีความดรา ม่า
I always liked this knife.
ฉันชอบมีดอันนี้ตลอดเวลาเลยนะครับ
Gave it to Matthew when all this started.
ฉันเอาให้แมทธิวตอนที่ ทั้งหมดมันเริ่มต้นนะครับ
I know he's dead.
ฉันรู้ว่าเขาตายแล้ว แล้วรู้ได้ ไงวะ
Who did it?
ใคร ทำมันเหรอ
Was it that, that kid? What's his name?
เด็กคนนั้นหรือเปล่าที่ชื่อว่านิก
Uh, Nick?
เอ้ารู้ ด้วยเหรอ
Heard him talking earlier, something about shooting a man.
ฉันได้ยินเขาพูดก่อนหน้านี้เกี่ยวกับยิงใครสักคนหนึ่งนะครับ ชิบ หายแล้ว
I could see it.
ฉันสามารถรู้ได้ครับ
I could see it on his face.
ฉันสามารถเห็นตอนที่เห็นหน้าเขานะ
Wasn't sure then.
ครับ
But now?
ไม่แน่ใจ แต่ว่าตอนนี้แน่ใจแล้วนะครับ เอ่อ มันเป็นเราเอง นิกฆ่า เขานะครับ
It was us. It was our fault.
มันเป็นความผิดของเราเองนะครับ มีความดราม่า
Jesus.
โอ้พระเจ้า
I, um...
ฉันรู้สึกไม่ค่อยดี เลย
I don't feel good.
ไม่เอา แน่ใจเย็นครับ
Nick shot him.
นิกเป็นคนยิงเขาเองครับ ดูดบุหรี่ด้วยนะครับ แต่ Walter เป็นคนที่มองโลกในแง่ดี มากเลยนะ
Is, uh... Is Nick a good man?
นิกเป็นคนดีหรือเปล่า
Or is he just like everyone else?
หรือเขาเป็นเหมือนแค่คนอื่นเท่านั้นนะครับ
Is he just one of those, uh, those fuckers that don't give a shit about anyone but themselves?
ใจเย็นๆครับ นิกเป็นคนดี นะครับ
He is. He's a good guy, Walter.
ซึ่งนิกก็เป็นคนดีจริงๆนะ ถึงแม้ว่าจะดูแบบประหลาดๆ แบบ ดูตื่นตระหนกบ้างก็ตามนะครับ
He was always going on about, I told him something like this would happen, but he wouldn't listen.
ฉันบอกเขาตลอดว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้น
Oh, Matt always knew best.
แต่ว่าเขาก็ไม่เคย ฟังฉันเลยนะครับ
What's going on?
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
You need to tell him.
คุณจะต้อง บอกเขาบอกเขาเรื่องอะไรอ่ะ
Tell him what?
What happened on the bridge.
เกิดอะไรขึ้นไง ตรงที่สะพานน่ะ ที่ยิงเขาอ่ะ โห หน้าตาดูขึงขังมาก
Tell me what you did.
บอกฉันมาเถอะว่าเธอทำอะไร
Just tell me, son.
บอกฉันเถอะ ลูกชาย
Tell me what happened.
เกิดบอกมาว่าเกิดอะไรขึ้น นะครับ
From a distance, it looked like anyone.
มันอยู่ไกลขนาด นั้นน่ะมันอาจจะมองว่าเป็นใคร
I thought I thought he was gonna shoot my friends, and I,
ก็ได้ ฉันคิดว่าเขากำลังจะยิงเพื่อน ของฉันครับ
I shot Matthew.
แล้วฉันก็ยิงแมทธิวนะ
It, it,
ครับทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก
it happened real fast. I didn't I didn't know if I hit him, but I did, and I didn't mean to.
นะครับ ฉันฉันไม่ได้ตั้งใจครับ
Do you know what you've done to me?
คุณรู้ไหมว่า คุณทำอะไรขึ้นมาเนี่ย
Do you have any idea?
คุณรู้ไหมว่าฉันรู้สึกยังไง
I didn't mean to.
ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ
I'm so sorry.
ฉันขอโทษ
I'm so sorry, Walter.
ฉันขอโทษจริงๆ วอลเตอร์ สงสาร Walter ว่ะ ไม่นะ อย่าเอามีดมา โอ้โห นึกว่าจะเอามีดมาเสียบซะอีกนะครับ แล้วพายุเข้าทันที
Walt, what's going on?
ว้าว เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้โห กังหัน
The storm's got it spinning out of control.
เฮ้ยพายุกำลังมานี่
That sound's gonna draw walkers.
มันจะพาพวก
We gotta shut it down now.
walker มาแน่ๆนะครับ เราจะต้องปิดมันเดี๋ยวนี้
Nick, help me.
นิกไปช่วยฉันเร็ว
Carry the guns.
ไปเอาปืนมา
Guns?
ปืนงั้นเหรอ ต้องใช้ปืนด้วยเหรอวะ แค่ปิดอันนี้
That thing's a damn dinner bell.
เอาไปเร็วครับ รีบปิด อ้าว
What the hell was that?
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ดูเหมือนว่า หม้อแปลงหรืออะไรจะระเบิด
Damn it!
นะครับ Transformer must gone นะครับ
Transformer must have gone. Gotta check it. I could use a hand.
ฉันจะต้องไปนะครับ
I'll go with you.
ฉันจะไปกับคุณเอง
I'm going too.
ฉันไปด้วย
No!
ไม่
It's too dangerous.
มันอันตรายเกินไป
Rest of you, get this thing shut down.
คนที่เหลือเนี่ย ทำให้ไอ้นี่มันปิดลงซะนะครับ แล้วกูใช่ไหม ทำหน้าตามาอย่างนี้นะครับ เหมือนจะปิดเป็น หรือเปล่า
Does anyone know how to do this?
แล้วมีใครรู้หรือเปล่าว่าปิดมันยังไงเนี่ย เอ้า เราไม่รู้แล้วจะเปิดทำไมอะ เยี่ยมไปเลย
Do it.
ฉันสามารถทำได้ค่ะ
Okay, we'll watch your back.
โอเค
Nick, scan the trees with me.
ฉันจะระวังหลังให้เธอเองนะครับ นิก ไปดูแถวๆต้นไม้สิ ว่ามีอะไรมาหรือเปล่า แล้ว Clementine มันไปทำเป็นได้ยังไงวะ เอ่อ จุดไฟเหรอ
Damn it, it's too dark.
บ้าเอ้ย มันมืดมากเลย อ๋อ ทำให้มันสว่างนะครับ แล้วทำไงเนี่ย สวิช นะครับ กุญแจเห รอ
We'll have to shut this thing down.
เอ่อ อ๋อ กุญแจเสียบ อ๋อ มีรูเสียบกุญแจนะฮะ แค่นี้เองเหรอ
I think I see something.
คนอื่นทำกันไม่เป็นเลยเหรอ แค่นี้นะ Are you serious? โอเคครับ ปิดเรียบร้อย เสียง walker บางสิ่งไม่ถูกต้อง
Something ain't right. Yeah.
ผมก็ว่างั้นแหละ โอ้โห มาเป็นขโยงเลยฮะ เป็นสิบ
We don't have much ammunition.
ชิบหายแล้วครับ เรา ไม่มีกระสุนมากพอนะครับ
We gotta get back to the lodge.
เราจะต้องกลับไปที่บ้านเดี๋ยวนี้
They're behind us.
ข้างหลังเรา โอ้โห โดนล้อมนะฮะ เอาแล้วต้องยิงแล้วครับ เคลม โอ้โห เคลม เอ่อ อะไรอ่ะ ไปตรงนู้นเหรอ ไปทำไมวะ ทำอะไรอ่ะ วิ่งไปตรงนู้นเหรอ เฮ้ย หลบ โอ้โหย เคลม โอ้โห เกือบโดน มาดูหลังให้เพื่อนนะครับ โอ้โห มาเป็นสิบเลยฮะ อย่างเยอะ ต้องยิง โอ้โห ยิงไม่แม่นเลย เคมเอ้ย ปะโถ เคม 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 เฮ้ย เราจะให้ยิงทำไมเนี่ย กระสุนหมดแบบเนี้ย มาตั้งเยอะ ชิบหายแล้วฮะ โอเคครับ คาร์ลอสมาช่วยเราไว้ทัน
Run! Go!
ไปเร็ว วิ่งเร็ว เฮ้ย คาร์ลอส อ๋อ ปืนตก นึกว่ามีอะไรนะครับ
Keep moving! Get to the log!
ไปเร็ว ไปที่กระท่อม เอาไง เคลม เอาสะดุดอีก ต้องหยิบปืนใช่ไหมเนี่ย เร็วเร็วโอ้โห ทันไหมเนี่ย โอเค กด E นะครับ แล้วไรเฟิลนี่ยิงยิงเป็นเหรอครับ อือหือกระเด็นเลย ชิบหายละ มีมีดอยู่นะครับ มีดกับปืน มีดดีกว่ามั้ง ปืนนี่ไม่น่าจะทันนะครับ โอเค สวยงาม แล้วก็ทิ่มมัน โอเคครับ โห ตื่นเต้น เฮ้ย นิก ช่วยฉันด้วย ช่วยยังไงอ่ะ เฮ้ย Walter เฮ้ย โอ้โห ผมนึกว่ามันจะยิงนิกซะอีกนะครับ แม่คนดีจริงๆว่ะ เฮ้ย ไปเถอะ เร็ว เชดโคตรเท่
Clem, get inside!
เคลมไปข้างในเร็ว ไปเร็ว ยังกับหนังแอคชั่น เอ้าแล้วนิกล่ะ นิกไม่ต้องไปข้างในเหรอฮะ
Clementine!
Clementine เธอโอเคหรือเปล่า เฮ้ย ปืนกล
What the hell?
มาได้ไงอ่ะ ปืนกลมาได้ไงครับ โอ้โห เอ เค สี่เจ็ด เลยนะเนี่ย อาก้ามาเลยนะครับ เฮ้ย ไอ้นี่มัน คาร์เวอร์นี่ แล้วคนนี้คือคนที่เราที่ที่ให้อาหารไป
Howdy, folks.
มาได้ไงครับ เอ้า เป็นพวกเดียวกันเหรอ โอ้โห โดนหลอกง่ายมากเลยอะ
Where's Rebecca?
รีเบคก้าอยู่ไหน นั่นไงกูว่าแล้ว ถุยน้ำลายใส่เลยนะฮะ
It's nice to see you, too.
ดีใจที่เจอคุณนะ นั่นฮะ ไปหนึ่งหมัด โอ้ พ่อ ซาร่าวิ่งไปเลย หน้าแดงเลยนะครับ
Inside.
ข้างใน โอ้โห
It's you.
มันเป็นคุณนี่เอง หน้าตาเหมือนรู้สึกผิดนะ
Keep moving.
เดินเข้าไป โอ้โห ไม่น่าเลยฮะ งานเข้าแล้ว น่าจะเป็นพวกเดียวกับที่ Clementine เห็นไฟตรงที่สะพานก่อนหน้านั้นนะครับ
Look at this place.
ดูที่นี่สิ ยังไงอาวิน Walter นี่ อืม น่าสงสารเนาะ
See this fucking place, Bonnie? Power and everything.
ดู นิดนึง
A lot of windows, though.
เฮ้ย อันตรายครับ
Fucking huge.
มันใหญ่มากเลยนะที่เนี่ย
Now the rest of them could be anywhere.
คนอื่นของพวกมันจะอยู่ที่ไหนก็ได้นะครับ แสดงว่ายังมีคนอยู่ใน มันคิดว่ายังมีคนอยู่มากกว่านี้นะ นะ แล้วที่นี่มันใหญ่มาก เขาอาจจะซ่อนอยู่ที่ไหนก็ได้นะครับ เอ่อ ต้องไปทางนั้นเนาะ
Man, how the fuck are we gonna cover these guys and look for them too?
แล้วเราจะทำไง จะดูพวกนี้แล้วก็ไปหา
Johnny, cover that window.
พวกมันด้วย จอนนี่ไปดูที่ประตูนั้นสิ อืม กดลงใช่ไหม คาร์เวอร์นะครับ เขาบอกว่าไอ้นี่เป็นคนที่ฉลาดมากนะครับ น่าจะเป็นผู้นำกลุ่มอะไรสักอย่าง นะผมว่านะ สองเซตเนี้ย สองกลุ่มเนี้ยน่าจะเคยอยู่ด้วยกันมาก่อน แล้วคาร์ลอสพาหนีมาหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเหตุผลนี้เพราะอะไรเหมือนกันนะครับ เอาละฮะ โอ้โห โหดว่ะ
Listen, I'm only gonna ask you once.
ฟังนะ ฉันจะถามคุณแค่ครั้งเดียว เรเบคก้าอยู่ที่ไหน
Sarah, look at me.
ซาร่า มองที่ฉัน
It's gonna be okay.
มันจะโอเค โอ้โห โอเคไหมล่ะ อือหือ
Becca! Rebecca!
หักนิ้วเลยเห รอ
Our baby deserves to be raised in a place of safety.
ฮะ
I know you're out there.
ใช่ จริงๆด้วยครับ เรเบคก้า มันบอกว่าลูกของเราอ่ะควรจะเกิดในที่ที่ปลอดภัยกว่านี้นะ
Alvin, Luke, girl.
ครับ
This is real simple.
อัลวิน เรเบค ก้า แล้วก็ผู้หญิงคน
We want this over quick.
นั้นอยู่ที่ไหนนะครับ
You all play nice and show your faces.
โผล่ถูออกมาเดี๋ยวนี้นะครับ อย่าทำพ่อฉันเลยได้ โปรด
He'll kill him.
No, Alvin.
เขาจะฆ่าเราไม่นะอัลวิน
We gotta go down there.
เราจะต้องลงไปข้างล่าง
Can't
ฉันไม่สามารถทำแบบนั้นได้ไง
Beck, the baby.
เบค
You need a doctor.
ลูกอ่ะต้องการหมอนะ
No. Where's Luke and Kenny?
How the hell am I supposed to know?
They're still outside.
เราต้องช่วยคาร์ลอ สนะครับ
Help us.
We have to help Carlos.
Only way to help him is to do what the man says.
ทางเดียวที่จะช่วยเขาได้ก็คือทำตามที่เขาบอก
Luke and Kenny.
แล้วลูกกับ เคนนี่ล่ะ
Look at those guns. If he starts shooting, and people are gonna die on both sides.
พวกเขามี ปืนนะครับ ถ้าเกิดมีคนเริ่มยิงเนี่ยจะมีแต่คนตายนะครับ โอ้โห
Clem can
Sneak out. Find Luke.
What the hell is she gonna do?
เคลมไปข้างนอก
And you heard him. Carver knows she's with us.
คุณได้ยินเขาหรือเปล่า คาเวอร์รู้ว่าเธออยู่กับเรา อย่าทำพ่อฉันเลยได้โปรดเธอ
We're going down there.
เราจะลงไปข้างล่าง
You.
เขาจะฆ่าคุณนะ
Fuck you. Shoot him!
มึงไอ้แม่งเอ้ยยิงมันเถอะ
Somebody just shoot him!
ใครก็ได้ยิงมันที
Clem, go get him.
เคลม
He'll kill him, Beck.
ไปหาคนนี้ เอ
He'll do it anything.
อเอาไงดีวะ
You don't know that.
Say goodbye, Carlos.
เฮ้ยคาร์ลอส
Don't look, sweetie. Don't look.
เชี่ยแล้ว อย่ามองนะ แสดงว่าไอ้คาเวอร์นี่แม่งโหดจริงนะครับ
Nobody?
ไม่มีใครออกมาเลยเหรอ
Now that's disappointing.
มันน่าเสียใจมากนะไปหาลุก
Just go, Clem.
กับ คะ
I'll find Luke and Kenny.
ฉันจะไปหาลุกกับเคนนี่ดีกว่า
Stay here.
อยู่ที่นี่นะ
God damn it.
บ้าเอ้ย
You never did listen.
คาร์ลอสมึงตายแน่เลย แกไม่เคยฟังฉันเลย
Hurry!
เร็วเข้านะ Clementine
Let's see if I can get your attention.
มาดูกันซิว่าฉันสามารถทำให้คุณสนใจได้หรือเปล่า เอ้ยอะเคลมไว้หน่อยเคลม ไม่งั้นนี่คาร์ลอสนี่โดนเชือดแน่ๆครับ โหดูย่อง ท่าย่องน่ารักมาก ไปแอบดูนิดนึง โอ้โดนอีกแล้ว มันก็ยังไม่ฆ่าเลยนะ ทำไงต่อครับ ดูท่าดูท่า ต้องย่องขนาดนี้เลยเหรอ อ้าว เคนนี่อยู่ตรงนั้นนี่ เคลม วิ่งไปหาเคนนี่ก่อนดีกว่า เฮ้ย จอนนี่นะครับ ใจเย็น ใจเย็น
God damn, it's dark.
ต้องเดินใช่ไหม เห็นไหมเนี่ย ไม่เห็นจริงเหรอ
Fucking thing.
ฉันไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นได้ไงวะ เฮ้ย โอ้โห คาร์ลอสกูตายหรือยังเนี่ย ไม่ใช่ว่าโดนตัดมือไปแล้วนะ เป็น หมอนะครับ
You all right?
คุณโอเคหรือเปล่า What are we gonna do? Where's Luke? I'm fine. แล้วเราจะทำไงกันดีอ่ะ
What are we gonna do?
I don't know.
ฉันไม่รู้เหมือนกัน จะยิงเหรอ รีเบคก้าลงมาแล้วนะครับ นั่นไง ใช่จริงด้วยฮะ ที่เราเดาไว้ไม่ผิดเลย แม่มึงเถอะบิล
Looks like they got everyone.
ดูเหมือนว่าเขาจะได้ทุกคนแล้วนะ
Can we take them?
พวกนี้คือใครเนี่ย
I've got a pretty clear shot on the one.
ฉันสามารถยิงตรงนั้นได้ นะ
Just a little bit to the left.
เอ่อ we have to try you don't have to you go to find Luke
That's right.
อย่าฆ่าพวกเขาครับ
Don't. He'll kill them.
พวกเขาจะฆ่าพวกนั้นนะ เฮ้ย เคนนี่ โอ้ย โอ้โห
Got him.
ฉันได้เขาแล้ว โอ้โห อย่างนี้ เชี่ยละ เฮ้ย ไม่ ไม่เอา Walter ดีฮะ เฮ้ยไม่ทำบารูปอย่างนี้เอ้ยโอ้โห
Walt!
Oh my god.
โอ้พระเจ้า
That's for our man. Now, I didn't want to do this,
นั่นสำหรับคนของเราฉันไม่อยากจะทำ แบบนี้นะ
but you ain't leaving me much choice.
แต่คุณไม่ให้ทางเลือก ฉันเลย
So here's what's gonna happen. I'm gonna march another one of your friends out here, and I'm gonna put a bullet in the back of their head.
งั้นสิ่ง นี้กำลังจะเกิดขึ้น แก จะต้องมองคนอื่น ตายนะครับ
Or you can give up now.
โอ้โห
It's your choice.
หรือคุณจะยอมแพ้ทางเลือกของคุณนะไอ้แม่งเอ้ยโอ้โหทำไมมันโหดขนาดนี้วะทำไมต้องทำ Walter วะ น่าจะเป็นเพราะ Walter ไม่ได้เป็นพวกเดียวกันหรือเปล่าเคนนี่ทั้งนั้นนะครับโอ้โหสงสาร Walter อะ เชี่ยดราม่ามาก
Hi, Alvin.
ว่าไงอัลวิน บิลไม่นะ ชื่อบิลเหรอ เคนนี่ได้โปรดหยุดเถอะ
Alvin!
อัลวินนี่โดนแน่ๆเลยฮะ
Damn. It's a tough shot.
บ้าเอ้ยมันยิงยากนั่นน่ะจะยิงอีกเหรอ
What do you think?
คุณคิดว่าไงยังจะเอาอีกเหรอฮะเคนนี่ไม่พอใช่ไหม
Glenn! I got a shot.
ไอ้ก็ช็อตเอาไงดีวะ อย่าครับ
The hell are you doing?
คุณทำอะไรเนี่ย
He'll kill him.
เขาจะฆ่า เขานะ
Just give up.
เราไม่สามารถยอม
Kenny, he'll keep doing this.
แพ้ได้เคนนี่ถ้าเราทำแบบนี้เนี่ย
Think about Sarita.
นึกถึงซาริต้าสิ ถ้าซาริต้าโดนนี่งานเงิบเลยนะฮะ
We're coming out.
เรากำลังออกไป
Let's go.
มาเถอะ เรียบร้อย
Where's Luke?
ลุกอยู่ไหน ลุกน่าจะอยู่แถวๆ นี้นะ
Finally cut and run, huh? Why am I not surprised?
ทำไมฉันไม่เห็น ตกใจเลย
I warned you. I warned you not to follow him.
ฉันเตือนนาย แล้ว ฉันเตือนนาย ว่าไม่ให้ตามเขาไปนะครับ
Look where he's led you.
แล้วดูสิเขานำเธอมาเป็น ยังไง
But you're safe now. We're going home.
แต่ว่าเธอ ปลอดภัยแล้ว เรากำลังจะกลับบ้าน
As a family.
เหมือนเป็นครอบครัวนะครับ รักสามเศร้า แล้วเอาวินทำไงวะ รู้ว่าแบบ ไม่ ไม่ใช่พ่อ
All right, round 'em up. We're heading back to camp.
เอาละ มัดพวกเขาแล้วเราก็กลับไปที่แคมป์กันเถอะนะจ๊ะ สงสารอัลวิน แต่หน้าตาอัลวินเหมือนจะรู้อยู่แล้วนะครับ คือผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ คือหน้าตาเขาดูเหมือนรู้แล้วอะ โอ้ เพราะเคนนี่คนเดียวเลยอะทำให้ Walter ตายตามเพื่อนไป Next time on the Walking Dead อ้าวจบแล้วใช่ไหมจบ episode แล้วนะ episode ที่สอง เฮ้ย
Son of a bitch would have shot Walt no matter what we did. Well, I ain't going out like that.
ไอ้นั่นมัน จะยิงวอลอยู่ดีไม่ว่าฉันจะ ทำอะไร
Not without a fight.
คือเคนนี่ก็ยังเป็นคนเดิมนะ
Yeah, I know.
แบบไม่เคยยอมรับอะไรเลยในสิ่งที่ตัวเองทำผิดพลาดนะครับ
Folks are sore over what happened. Let's remember, these are our brothers and sisters, and
จำไว้ พวกนี้เขาเป็น
they all have a vital role to play in this community.
พี่น้องของเราถึงแม้เขาจะทำผิดแต่เขาสามารถอยู่ใน สังคมเรานี้ได้นะ
They strayed from the flock, yeah.
ครับ
That don't mean they can't earn their way back into the fold.
แต่ไม่เขาอาจจะทำผิดพลาดไปบ้างแต่เขาไม่ได้ หมายความ ว่าเขาจะกลับมาไม่ได้
I don't mean we
นะครับ
can't find it in our hearts to forgive them.
เอ อเราสามารถยกโทษ ให้พวกมันได้นะครับ
Knowing full well, those who choose not to accept our love
แต่ถ้าเขา ไม่ยอมรับในสิ่งที่เราความรักที่เราให้นะครับพวกนั้นจะต้องเจอ
surely wasted hand. A storm is on the way.
แน่ๆ นะครับ พายุกำลังเข้ามานะจ๊ะ อันนี้น่าจะเป็นที่พักของพวกคาร์เวอร์นะแล้วทำไมไปยืนด้วยกันแบบนั้น โอเคครับก็ยังไงเจอกัน part หน้าละกันนะสำหรับ part นี้ก็เท่านี้ก่อนละกันครับสวัสดีครับ